เรามาถึงนะคะคำถามที่สำคัญอีกอันนึงต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะเอกสารที่จะให้เจ้าหน้าที่ดูอะค่ะ
ครับเมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เตรียมหลักฐานในทางที่ดินที่ท่านมีอยู่นะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นใบจอง
อืม
ใบเหยียบย่ำ
ค่ะ
นส3นส3กนส3ข นะครับหรือหลักฐานนค3แล้วก็กสน5เหล่านี้สามารถนำมาเป็นหลักฐานในการออกโฉนดที่ดินได้นะครับ ทีนี้มีหลักฐานที่จะประชาชนจะชอบถามว่าอันนี้เอามาเป็นหลักฐานในการออกโฉนดที่ดินได้ไหมก็คือภบท5ภบท5เนี่ย เป็นหลักฐานการเสียภาษีบำรุงท้องที่เท่านั้นนะครับคนที่มีหลักฐานภบท5เนี่ยในทางกฎหมายที่ดินเราถือว่าเป็นคนที่ครอบครองที่ดินมือเปล่า
อืม อ๋อ
เป็นการครอบครองที่ดินโดยไม่มีหลักฐานอะไรนะครับอันนั้นเป็นแต่เพียงหลักฐานการเสียภาษี
อืม
ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ครอบครองที่ดินมือเปล่าอย่างที่ผมเรียนโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเนี่ยสามารถออกโฉนดที่ดินให้กับคนที่ครอบครองที่ดินมือเปล่าได้ด้วย
โอ้
แต่มีเงื่อนไขว่าที่ดินนั้นจะต้องไม่ใช่ที่สาธารณประโยชน์และไม่ใช่ที่สงวนหวงห้ามทุกประเภทนะครับไม่ใช่ที่เขาที่ภูเขาไม่ใช่ที่ป่าไม้ตามกฎหมายนะครับหากไม่ใช่ที่หวงห้ามเหล่านี้
ค่ะ อาๆ
ที่ดินมือเปล่านั้นก็สามารถออกโฉนดที่ดินได้
อืม สปกอะไรนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
สปก.นี่ก็เป็นพื้นที่ที่รัฐประกาศให้เป็นพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่ใดถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยนะครับหากที่ดินนั้นไม่มีหลักฐานใดๆเลยเช่นไม่มีสค1ไม่มีนส3น3กเหล่านี้ต้องไปขอออก
อืม
สปก 4-01 กับทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแต่หากมีหลักฐานสค1ใบจองนส3นส3กเหล่านี้มาออกโฉนดที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ครับ
อาโอเคนะคะก็ได้ทราบกันไปเบื้องต้นแล้วนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ